สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับ พอดีว่าผมมีประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้พอจะมีวิธีที่เราจะทำอะไรเนี่ยมันอยู่ในหัวหมดเลยฮะ อยู่ในหัวหมดเลยว่าเช้าขึ้นมาจะทำอะไรทำอะไรแล้วมันไม่ทันจริงๆฮะ ทำไม่ทันจริงๆ ขนาดเรารีบเร่งแล้วนะก็ยังทำไม่ทันฮะ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ย มันประดังเข้ามาแล้วตอนนี้มันประดังเข้ามาจริงๆเพราะใครก็ นะฝากความหวังไว้กับเราเยอะมาก เอาพูดกันชัดๆนะครับมีวัตถุมงคลหลายรุ่นนะที่วัดจัดสร้างเนี่ยผมเห็นใจนะไอเนี่ยด้วยความสัตย์จริงเลยเห็นใจจริงๆ พระอาจารย์ท่านโทรเข้ามา ท่านบอกว่า วัตถุมงคลเนี่ยเปิดจองไปแล้ว ปรากฏว่า ขายไม่ได้เลย เป็นหนี้อยู่ล้านกว่าบาท ขายไม่ได้เลยพิมพ์สวยมาก แต่ขายไม่ได้ จะทำยังไงให้วัตถุมงคลขายได้ คุณอนุชาช่วยหน่อย ผมบอกว่า นะ ผมอธิบายความท่านก่อนนะครับว่า จริงๆเนี่ยวัตถุมงคลถ้าจะมาหาเรานะท่านต้องมาในขณะที่เริ่มงาน ไม่ใช่มาในขณะที่ ไปที่ไหนไม่ได้แล้วเนี่ย ไปที่ไหนไม่ได้แล้วแล้วมาหาเราเราไม่ใช่ผู้วิเศษนี่ผมย้ำอย่างนั้นเลยนะครับถ้าไปที่ไหนไม่ได้แล้วเนี่ยพอมาหาเราเนี่ยมันเหมือนคนตายอ่ะ กำลังจะเอาไปเผาอ่ะ แล้วผมจะให้ผมบอกว่าชุบชีวิตให้หน่อย มันยากฮะมันไปถึงวัดแล้วด้วยนะเตรียมเผาแล้วแล้วมาบอกผมว่าชุบชีวิตให้หน่อย ผมบอกตรงๆนะครับมันชุบชีวิตได้ยาก ยากจริงๆ ผมจะแนะนำถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยพระอาจารย์สร้างงานใหม่ดีกว่าไหม สร้างงานใหม่แล้วหาเงินเนี่ยมาโปะงานเก่า เพราะว่าถ้าจะเอางานเก่ามา หรือฟื้นใหม่เนี่ย คืองานพวกนี้คนเขาเห็นกันไปหมดแล้วนะฮะ นะคนเขาเห็นกันไปหมดแล้วนะโพสต์ลงหมดแล้วเห็นหมดแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาชินตาแล้ว แต่เขาไม่ดึงดูดใจให้เขาเช่า แต่พอนะพอไม่ไหวแล้วค่อยมาทำประชาสัมพันธ์ใหม่เขาบอกอย่างนี้จริงๆเนี่ยผมอยู่การทำประชาสัมพันธ์ผมอยู่มาตลอดนะฮะ แล้วผมรู้วิธีการทำประชาสัมพันธ์พอสมควรทีเดียวในเรื่องวัตถุมงคลการประชาสัมพันธ์วัตถุมงคลเนี่ยท่านต้องดูต้องเริ่มตั้งแต่แรกฮะ เริ่มตั้งแต่แรกพอเริ่มแต่แรกปุ๊บนะแรงปุ๊บเนี่ยแรงเราต้องอัดโฆษณาเข้าไปอีกอัดโฆษณาเข้าไปอีกอัดโฆษณาเข้าไปอีกทำไมถึงเป็นอย่างนั้นฮะ บางคนพอแรงปุ๊บเนี่ย ไม่เอาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเสียเงินเพิ่มนะเอาแค่นี้พอไม่เอาแล้วไม่โฆษณาไม่ประชาสัมพันธ์แล้วพอแล้วเดี๋ยวเสียเงิน ปรากฏว่าของกำลังไปได้ดีไม่มีโฆษณาหยุดมันหยุดปั๊บเลยพอหยุดปั๊บมันไปไม่ได้แล้วทีนี้ นะมันเหมือนกับมันขาดจังหวะอะฮะแต่ถ้าแรงปุ๊บคุณก็อัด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 มันก็จะไปแต่ถ้าไม่แรงสมมุติไม่แรงคุณก็ต้องอัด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 เพื่อจะทำให้มันมีกระแสขึ้นมา ลักษณะอย่างนั้นคือการทำประชาสัมพันธ์ แต่ถ้าท่านไม่ทำประชาสัมพันธ์เลยนะปล่อยแบบนะแบบตามน้ำเขาเรียกว่าตามน้ำนะครับนะปล่อยแบบตามน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกะว่านะจะเอากระแส มันไปไม่ได้หรอกครับทำไมถึงไปไม่ได้กระแสนะเขามีเกจิหลายองค์มีกระแสนะครับ เอาสมมุติเนี่ยสมมุติหลวงพ่อพัดท่านก็มีกระแส นะหลวงปู่บุญมาท่านก็มีกระแสหลวงพ่อรวยท่านก็มีกระแส แต่ว่าเราจะ เอากระแสตรงนั้นมาใช้ประโยชน์กับวัตถุมงคลของเราได้อย่างไรฮะตรงนั้นสำคัญกว่า เพราะกระแสเนี่ยเขาเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับวัตถุมงคลทุกรุ่น แต่ท่านจะดึงเอาประโยชน์ตรงนั้นมาใช้กับวัตถุมงคลของท่านอย่างไร เพราะว่ามันไม่ใช่วัตถุมงคลของท่านรุ่นเดียว เอาถ้าพระเกจิมีกระแสนะครับสมมุติว่านะพระเกจิมีกระแสแล้วมีวัตถุมงคลของท่านรุ่นเดียวท่านไม่จำเป็นต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรมากมาย เพราะว่ามีของท่านรุ่นเดียวยังไงเขาก็รู้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ฮะเกจิมีกระแสจริงแต่วัตถุมงคลเนี่ยแข่งกันเป็นสิบเป็นร้อย แล้วถามจริงๆเนี่ย รุ่นไหนจะดึงเอากระแสตรงนั้นมาใช้ประโยชน์ได้อะฮะ ถ้าท่านปล่อยตามน้ำเนี่ย เขาก็ต้องมองเขาก็ต้องไปดูนะครับวัตถุมงคลที่เขาเห็นมากกว่าที่เขาดูแล้วนะเขาชอบมากกว่า ซึ่งท่านไม่ของท่านไม่ประชาสัมพันธ์ก็ไม่มีใครเห็นบางรุ่นเนี่ยนะครับไม่รู้ด้วยว่าชื่อรุ่นอะไร เหรียญออกมาเป็นยังไงไม่รู้เลย เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าทำแล้วทำประชาสัมพันธ์แล้ว ทำในกลุ่มไปฝากเขาโพสต์ในกลุ่ม ท่านรู้ไหมการฝากเขาโพสต์ในกลุ่มเนี่ย เขาโพสต์ให้ครั้งสองครั้งเขาก็ไม่โพสต์แล้วครับ วัตถุมงคลมันเป็นร้อยรุ่น ท่านจะไปฝากความหวังไว้กับคนอื่นไม่ได้ท่านก็ต้องฝากความหวังไว้กับตัวท่านเอง เมื่อท่านทำงานท่านต้องเร่ง นะทำงานของท่านให้ เข้าเป้า อันเนี้ยมันเป็นส่วนของท่านแต่ถ้าท่านไปฝากความหวังไว้กับคนอื่นเนี่ย มันเหมือนกับการไปยืมจมูกคนอื่นเขาหายใจ เมื่อไปยืมจมูกคนอื่นเขาหายใจเนี่ย เขาก็ให้หายใจแป๊บเดียวแล้วเขาก็ปิดจมูกหนีแล้วท่านจะทำยังไงอะครับ มันอยู่ที่ตัวท่านนะครับว่าท่านจะทำอย่างไร ผมถึงบอกว่าท่านเปิดวัตถุมงคลออกมาท่านต้องหา ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ผมบอกว่าตรงนี้มันเป็นหัวใจ มันเป็นหัวใจผมเคยบอกว่าพระเกจิเนี่ย เหมือนระฆังเสียงดี ถ้าท่านไม่ตีผมถามว่าใครจะได้ยินระฆัง ถ้าพระเกจิเป็นระฆังท่านก็เป็นกอง ท่านทำวัตถุมงคลออกมาท่านเป็นกอง กองท่านก็เสียงดีแต่ท่านไม่มีคนตีอ่ะ แล้วท่านไปตีที่ไหนอ่ะท่านไปตีอยู่ในป่าในเขาอ่ะ ถามจริงๆนะใครจะได้ยินล่ะ ท่านเอาไปตีกองเอาไปตีอยู่ในป่าในเขาใครจะได้ยิน นะวัตถุมงคลของท่าน ท่านก็ต้องเอามาตีในเมือง ให้คนเขาได้ยินกองท่านว่ากองท่านเสียงดีแล้วก็ไปประกอบกับ ระฆังโอ้โหทีนี้ก็ดังกันใหญ่เลยสิระฆังก็เสียงดีกองก็เสียงดีแต่นี่ท่านพึ่งแต่ระฆังอย่างเดียว แล้วตีก็ไม่ตีกองก็ไม่ตีแล้วก็มาบ่นบอกว่า ไม่มีกระแสเลยคนไม่เช่า เขาจะเช่าได้ยังไงในเมื่อเขาไม่รู้ นี่คือปัจจัยหลักนะครับนี่ผมได้รับฟังจากหลายคนนะฮะ ช่วงนี้เป็นการแข่งขันกันค่อนข้างสูง ใครชิงจังหวะได้เปรียบก็ได้เปรียบกว่า ผมรู้ว่าถ้าบางเกจิเนี่ยนะครับท่านมีชื่อเสียงท่านดังขึ้นมาเนี่ย ถ้าวัตถุมงคลของเราเนี่ยประชาสัมพันธ์ให้ถึงเนี่ย นะมันปิดประตูขาดทุนครับ ถ้าเกจิองค์นั้นดังนะครับแล้วพิมพ์ท่านสวยประชาสัมพันธ์ให้ถึงมันปิดประตูการขาดทุน แต่ท่านใช้ไม่เป็นเกจิดังแต่ท่านใช้กระแสของเกจิไม่เป็นท่านอ้าประตูการขาดทุนไว้เต็มที่อะครับ ประตูมันเปิดกว้างเลย แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ด้วย ที่จะได้เพราะว่า เดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยนะครับเขาแยกชัดเจนนะฮะ เขาแยกชัดเจนว่าเขาจะทำบุญอย่างนี้เขาจะบูชาวัตถุมงคลอย่างนี้เขาแยกเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยแยกครับ เมื่อก่อนคนไม่ค่อยแยกบูชาวัตถุมงคลหวังจะทำบุญ นะบูชาวัตถุมงคลทำบุญ แต่เดี๋ยวนี้เขาแยกครับบูชาวัตถุมงคลก็บูชาวัตถุมงคลทำบุญก็ทำบุญ เขาแยกฮะ แต่ทำบุญเนี่ยเขาใช้จำนวนคนเยอะหน่อยร่วมกับเขาวัดเดี๋ยวนี้บอกว่าอะไรฮะเพราะว่าวัดเขาใช้สื่อเป็นหลักแล้วเดี๋ยวนี้ เขาก็เอาสื่อของออนไลน์เนี่ยวัดลงโพสต์เลยบอกว่าตอนนี้วัดกำลังทำอะไรร่วมทำบุญบริจาคคนละบาทบริจาคคนละ9 บาทบริจาคคนละ100 บาท อันนั้นนะวัดเขาได้ตรงๆแหละ มันมีช่องทางนี้เกิดขึ้นมาเดี๋ยวนี้ฮะ ช่องทางนี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อช่องทางนี้เกิดขึ้นมาคนก็แบ่งแล้วครับทีนี้ฮะ แบ่งออกเป็นสองทางแล้วถ้าอยากจะทำบุญก็ทำบุญแบบนี้เลยโอนเข้าบัญชีวัดบาท2บาท9บาท10บาทคนโอนกันเป็นร้อยวัดก็ได้เยอะ แต่ถ้าอยากจะได้วัตถุมงคลเขาก็บูชาวัตถุมงคลเลยครับ เนี่ยมันก็ลองมีช่องทางในการแบ่งอยู่ท่านก็เห็นนะฮะเดี๋ยวนี้ ท่านต้องดูว่าวิวัฒนาการของ การเสพสื่อนะวิวัฒนาการของโลกมันเปลี่ยน การบูชาวัตถุมงคลมันก็เปลี่ยน แต่ถามว่าถ้ามันเปลี่ยนแบบนี้ ปัจจัยสำคัญก็ยังอยู่ที่การประชาสัมพันธ์อยู่ดีฮะ ถ้าท่านไม่มีประชาสัมพันธ์ ท่านอย่าคิดการใหญ่ครับ ผมบอกให้นะถ้าท่านไม่มีประชาสัมพันธ์อย่าคิดการใหญ่ คนที่เขามีประชาสัมพันธ์ท่านเห็นไหมเขามีประชาสัมพันธ์ตัวเขาเอง บางคนเนี่ยเขาเป็นเน็ตไอดอล มีคนติดตามอยู่เป็นล้านมีคนติดตามอยู่เป็นแสนไอ้อย่างนี้เขาสร้างพระได้ครับ เขาสร้างพระได้เอาแค่มาเอาคนติดตามเขาก็ได้แล้ว นั่นแหละเท่ากับเขามีประชาสัมพันธ์แล้วครับ อันนั้นก็มีประชาสัมพันธ์แล้ว แต่ท่านไม่มีประชาสัมพันธ์แต่ท่านทำการใหญ่ คือไม่เอาประชาสัมพันธ์ไม่เอาอะไรแต่คิดการใหญ่ว่าโอ้โหทำแล้วได้เงินแน่พิมพ์เราสวยนะพิมพ์สวยนะพิธีดีแล้วจุดประสงค์ชัดเจนเอาเงินไปทำวัดนู้นวัดนี้อะไรยังไง ตรงนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีสื่อในการบอกกล่าวเขาไม่รู้หรอกครับ แล้วเขาก็ไม่เช่า นั้นเนี่ยท่านต้องหาสื่อ อันเนี้ยผมมาบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญ ท่านต้องหาสื่อ แล้วต้องเอาสื่อที่เป็นงาน ท่านคิดดูนะครับ การโปรโมท การพูดถึงพระเกจิอาจารย์ ถ้าได้สื่อที่ไม่เป็นท่านรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ระฆังเสียงดีมันไปตีขอบระฆังครับ มันไม่ตีจุดที่เขาให้ตี มันดันไปตีขอบระฆังเสียงมันก็เลยเพี้ยน ไอ้นี่ปัญหานะครับผมจะบอกให้ถ้าท่านใช้สื่อไม่เป็นมันเป็นปัญหานะครับเขาไปตีเอาขอบระฆัง มันเลยทำให้ระฆังออกมาเสียงเพี้ยน เมื่อระฆังเสียงเพี้ยนสื่อนะเกจิแทนที่จะดังดับเลยทีนี้ สื่อดับเลยเพราะคนตีไม่เป็นมันไปตีขอบระฆังเสียงระฆังออกมาแงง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 เพราะว่า มันไม่เป็น ทำไมเป็นอย่างนั้นครับ ก็คือว่า เขาไม่ใช่คนวงการ เขาไปทำเขาก็ไม่เห็นจุดว่าเขาจะประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเกจิองค์เนี้ยยังไง บางทีก็เอาเรื่องราวที่มันติดลบ เอาไปทำประชาสัมพันธ์ ทำให้ระฆังเสียงดีที่จะเน้นออกมากลับกลายเป็นเสียงไม่ดีไปเลยเพราะไปตีขอบระฆัง บางคนบอกไม่รู้หรอก เพราะว่าคนดูเขาเยอะ คนดูเขาเยอะต้องเอาเข้ามา ทำประชาสัมพันธ์คนดูเยอะเดี๋ยวจะได้นะวัตถุมงคลขายได้เปล่าครับ เขานำเสนอเกจิกลายเป็นมุมลบไป คนไปมองเกจิในแง่ลบอีก เพราะว่าคำถามที่เขาถามก็ถาม ไม่ตรง แล้วก็มีมุมลบออกมาก็เลยไม่เป็นบวกครับ วัตถุมงคลก็เช่นกัน บางคนไปขยันประชาสัมพันธ์แต่ไม่บอกกล่าวเขาว่าคุณต้องบอกอะไรบ้าง เขาไปบอกอะไรที่ผิดผิดถูกถูก กลายเป็นว่าลบอีก